สวัสดีจ้า พาทุกคนมาชมของดีอีสานเด้อจ้า มีใครรู้บ้างว่าลูกอะไร นี่ผักอะไร เฉลยให้นะคะ นี่คือผักเม็ก อันนี้คือลูกอะไร มีใครรู้มั่ง บ้านใครมีมั่งคะ เดี๋ยวมีคำตอบให้นะจ๊ะ นี่ของดีอีสานนะจ๊ะ เป็นพืชอนุรักษ์จ้ะ นี่คือหม้อข้าวหม้อแกงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่ริมห้วยจ้า ธรรมชาติของอีสานบ้านนานะจ๊ะ สวยงาม มาหาป้าได้บางอย่างพี่น้อง บางอรรถได้บางอย่าง มามาตกเบ็ด แต่ว่าได้บางอย่าง ถ้าจะเอามาสอนหยังมุหุ่นหลายหลาย